ไม่ทอดทิ้งประชาชนไม่สร้างปัญหาเดือดร้อนแก่ชาวบ้านนายกหญิงแกร่งอบต.แก่งเสี้ยนหลังเจอพายุคาจิกิถล่มน้ำจากกองขยะทะลักล้นเร่งนำแบ็คโฮเข้าไปทำแนวป้องกันน้ำไหลลงไปสู่ชั้นล่างวันที่ 27 สิงหาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่กองขยะบ้านเขาทองหมู่ที่ 5 ตำบลแก่งเสี้ยนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนางอำไพฤทธิ์คำรบนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยนพร้อมเลขานายกและรองนายกได้นำรถแบ็คโฮเข้าไปยังกองขยะเพื่อเร่งทำการขุดทำแนวป้องกันน้ำจากกองขยะที่ไหลลงไปสู่พื้นที่ชาวบ้านที่ทำการเกษตรเป็นการเร่งด่วนเนื่องจากก่อนหน้านี้ในพื้นที่ได้เจอพายุคาจิกิถล่มลงมาอย่างหนักทำให้น้ำจากภูเขาไหลทะลักลงมาท่วมกองขยะเกิดน้ำจากกองขยะไหลลงไปสู่บ่อกักเก็บจำนวน4บ่อแล้วน้ำเริ่มล้นลงไปสู่พื้นที่แปลงเกษตรของชาวบ้านด้านล่างและพายุคาจิกิในพื้นที่ก็ยังคงมีอยู่ทั้งฝนหนักบ้างไม่หนักบ้าง ทั้งนี้พายุคาจิกิยังไม่สิ้นฤทธิ์ในพื้นที่ยังมีฝนตกอยู่บ้างแต่ก็ไม่หนักเหมือนเมื่อ2วันที่ผ่านมาเพื่อเป็นการป้องกันน้ำล้นออกจากบ่อกักเก็บจึงได้นำรถแบ็คโฮเข้ามาเร่งทำแนวดินป้องกันน้ำหากเกิดฝนตกซ้ำลงมาจะไม่ไหลไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านได้ก่อนหน้านี้ทางอบต.ได้ทำการขุดลอกบ่อทั้ง4บ่อไปแล้วแต่เนื่องจากเกิดฝนตกมาหนักมากจึงเกิดน้ำจากภูเขาไหลลงมาเข้ามากดังนั้นจึงต้องเร่งขุดทำแนวดินเปลี่ยนเส้นทางไหลของน้ำจากภูเขาให้ไหลออกจากบ่อกักเก็บน้ำจากกองขยะไม่ให้เกิดการปะปนกันลดปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านนางสาวอำไพฤทธิ์คำรบนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเซียนได้กล่าวว่าวันนี้ได้เข้ามาแก้ไขปัญหาเร่งด่วนลดความเดือดร้อนแก่ประชาชนเนื่องจากในช่วงนี้ได้เกิดภัยธรรมชาติทำให้เกิดบ่อกักเก็บจากกองขยะแก่งเซียนล้นได้จึงได้นำรถแบ็คโฮเข้ามาดำเนินการทำแนวดินป้องกันน้ำจากบ่อกักเก็บไหลลงไปสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ดำเนินการทำแนวดินพร้อมขุดลอกบ่อกักเก็บให้สามารถรับน้ำได้มากกว่าเดิมแต่เมื่อเจอพายุคาจิกิทำให้มีระดับน้ำในบ่อเพิ่มขึ้นจึงต้องเร่งเข้าแก้ไขไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนและฝากไปถึงประชาชนทางอบต.แก่งเซียนไม่ได้นิ่งนอนใจพร้อมดูแลทุกสุขของชาวบ้านอย่างเต็มกำลังความสามารถไม่ได้ทอดทิ้งประชาชนสำหรับขยะนับแสนตันที่อยู่ระหว่างการประมูลจากผู้ที่สนใจแต่จนบัดนี้ยังกองค้างมาตั้งแต่ปี 2565 เนื่องจากหมดสัญญาการเช่าพื้นที่จากทางกรมธนารักษ์โดยมีนายกผ่านไปแล้ว2ท่านและปัจจุบันนางสาวอำไพฤทธิ์คำรบได้รับการเลือกเข้ามาเป็นนายกได้ประมาณ1ปีเศษแล้วได้แก้ไขปัญหากับกองขยะนี้ที่เกิดปัญหากันมาเนิ่นนานโดยนางสาวอำไพฤทธิ์คำรบได้เข้ามาบริหารงานในอบต.แก่งเซียนและได้เร่งดำเนินการประกาศเพื่อจำหน่ายขยะกองดังกล่าวออกจากพื้นที่เนื่องจากสร้างความเดือดร้อนแก่ชาวบ้านในพื้นที่และใกล้เคียงมากมายจนถึงวันนี้ยังไม่มีผู้สนใจเข้ามาประมูลขยะกองดังกล่าวแต่ประการใด และสร้างปัญหาแก่ทางอบต.แก่งเสี้ยน เจ้าของพื้นที่มาตลอดทุกวัน
ให้พี่น้องประชาชน บริเวณขยะภูเขาทองหมู่ 5 นะคะ ซึ่งตอนนี้ฝน เมื่อวันสองวันนี้ฝนมันมีพายุฝนตกหนักด้วยค่ะ มันก็เลยทำให้น้ำที่เราขุดตักไว้อะมันล้น วันนี้นายกก็เลยดำเนินแก้ไขโดยให้รถตักเอาดินมากั้นเป็นลำห้วย และขุดไม่ให้น้ำกันไม่ให้น้ำมันไหลไปลำธาร หมู่บ้านใกล้เคียงค่ะ
นายกอยากจะฝากอะไรกับประชาชน บ้างครับ ในพื้นที่ใกล้เคียงอะไร
ก็ต้องขออนุญาตคือตอนนี้ฝนมันตกหนักนะคะนายกก็ทำดีที่สุดแล้ว ก็คือแก้ไขปัญหา ประมาณ 2-3 บ่อมาแล้ว ก็คือช่วงนี้ มันเป็นพายุเนาะมันก็ต้องมีน้ำไหลไปตามลำธารนะคะ แต่ยังไงก็จะแก้ไขปัญหาให้ดีที่สุดค่ะ
ครับ